สวัสดีครับเพื่อนๆผมไว้ Lab สิบสาม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมาแชร์การเลี้ยงปลาหมอในวงท่อนะครับสำหรับการเลี้ยงไว้กินเองในบ้านนะครับ ปลาหมอที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆนะครับ เป็น ปลาหมอที่เขาเรียกว่าเป็นปลาหมอหางใบโพนะครับหรือบางคนก็จะเรียกว่าเป็นปลาหมอสุราษฎร์นะครับแต่เป็นการผ่าลูกผสมนะครับแต่ละคนก็จะ ผ่าไม่เหมือนกันนะครับโดยหลักๆแล้วก็จะมีชุมพร แล้วก็ปลาหมอเวียดนามปลาหมอใต้ แม้กระทั่งปลาหมออินเดียนะครับตอนนี้ก็มีหลายคนที่สั่งนำเข้ามาแล้ว ที่จะเอามาผสมนะครับ สำหรับ ปลาหมอตัวนี้นะครับน้ำหนักอยู่ประมาณ ห้าขีดกว่าๆนะครับถ้าเทียบกับไซส์มือก็บังเลยนะครับ ตัวโตมากนะครับ เป็นตัวผู้นะครับดูยังไงว่าเป็นตัวผู้ก็คือ เราก็จะ ทำการ รีดน้ำเชื้อนะครับสำหรับตรงนี้ นี่นะครับเขาจะออกมาตรงนี้เป็นการลูบท้องนะครับเป็นการลูบท้องปลาหมอจะมีน้ำขุ่นๆออกมานะครับทำให้เรารู้ว่าเขามีฮอร์โมนที่สำหรับที่เป็น ตัวผู้นะครับส่วนการรีดนะครับก็จะอยู่อายุอยู่ที่ประมาณ ห้าเดือนกว่าๆเกือบๆหกเดือนนะครับ ถึงจะได้รีดแต่ส่วนปลาหมอตัวนี้นะครับ ก็จะอายุอยู่ที่ประมาณ เกือบๆห้าเดือนนะครับ ถือว่าตัวโตมาก ไม่ได้โตเท่ากันหมด ทุกตัวในบ่อนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็น ตัวเมียนะครับจะ เป็นปุ้มๆอยู่ ซึ่งเขายังทำ เอฟ ไม่ได้นะครับในการทำ เอฟ ก็คือว่าเอาลูกเอาลูกแท้มาแล้วก็มาผสมแล้วก็เอาลูกผสมมาผสมอีกเหมือนกับคล้ายๆกับ ทำแตงโม ไร้เมล็ดอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าคนอื่นเอามาผสมเสร็จปุ๊บก็จะเกิดการกลายพันธุ์นะครับสำหรับตัวนี้คือเขายังทำไม่ได้ถ้าเขาทำได้เสร็จปุ๊บเราจะรู้เลยนะครับลักษณะ ของปลาก็คือจะเหมือนกันหมดนะครับเหมือนกับพวก ปลานิล บริษัทดังๆต่างๆนะครับที่เขาทำมาแล้วเราแทบจะดูไม่ออกเลยว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียสำหรับตัวนี้ที่เป็นตัวเมียก็คือไข่ของเขานะครับ จะมีไข่อยู่ในท้องนะครับแล้วก็ ลักษณะตัวก็จะเด่นออกไปทางตัวเมียนะครับส่วนถ้าเป็นปลาหมอ เวียดนามนะครับลักษณะทรงจะออกแบนๆอย่างนี้นะครับตัวนี้จะยีนออกไปทางเวียดนามนะครับลักษณะตัวจะแบนๆหัวจะออกใหญ่ๆหน่อย คือหลักการผสมของเขาก็คือตัวใหญ่หรือตัวยาวก็ได้แต่หัวก็คือจะต้องเล็กกว่านี้นะครับ ผมก็จะนำมาผสม เล่นต่อออกไปเองนะครับให้เกิดการกลายพันธุ์ออกไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นพันธุ์พืชหรือพันธุ์สัตว์นะครับเราสามารถที่จะศึกษาทำได้นะครับทั้งที่ดูใน YouTube แล้วก็ไปเปิดดูงานวิจัยต่างๆนะครับเพราะใน YouTube บางครั้งก็บอกไม่หมดให้รายละเอียดไม่ดีเหมือนกันวิจัยแล้วก็ลองมาหัด ฝึกทำเอานะครับ สำหรับ การเลี้ยงของผมนะครับ ก็ผมจะเลี้ยงใส่ท่ออยู่ประมาณนี้นะครับ ท่อนี้ก็จะเป็นท่อเมตรยี่สิบนะครับ ท่อเมตรยี่สิบตอนนี้ที่จริงนะจะเอาใส่น้ำเยอะกว่านี้นะครับ แต่การเลี้ยงนี้จะอยู่ที่ประมาณห้าสิบตัวนะครับสำหรับท่อเมตรยี่สิบ ปลาอายุอยู่ประมาณสองเดือนกว่าๆนะครับไซส์ก็จะรุ่นประมาณสัก ห้าตัวถึงหกตัวโลนะครับยังไม่ใหญ่มากคะๆกันไป อาหารที่ให้กินนะครับจะเป็นช่วงแรกผมจะให้อาหารกบเล็กแล้วก็ผสมกับอาหารปลานิลเล็กนะครับทำไมถึงถึงให้กบอาหารกบมาให้ปลานิลกินก็คือโปรตีนสูงนะครับโปรตีนแร่ธาตุวิตามินก็คือจะมากกว่าอาหารปกตินะครับ เนื่องด้วยราคาที่แพงกว่าด้วยล่ะ ส่วนทำไมต้องให้อาหารปลานิลเป็นตัวสมทบเพราะ กบคือเขาไม่มีเกล็ดแล้วปลานิลก็คือ ในตระกูลปลาเกล็ดก็คือเขาต้องการ แร่ธาตุและวิตามินเพื่อที่จะไป เสริมสร้างเกล็ดของเขาทำให้มีการ มันเงาและแข็งแรงนะครับ ส่วน การถ่ายน้ำนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ อาทิตย์ละประมาณหนึ่งครั้งนะครับสำหรับการถ่ายน้ำนะครับเป็นเทคนิคว่าผมจะถ่ายอยู่ประมาณสองรอบ รอบแรกก็คือถ่ายออกหมดแล้วก็เติมน้ำเข้ามาสักประมาณสักสิบเซนให้ปลาคายเมือกออกที่อยู่ในเหงือกในครีบในอะไรเขาเขาจะเริ่มคายออกมาทำความสะอาดตัวเองแล้วเราก็ดูดทิ้งแล้วก็เติมน้ำใหม่เข้ามา แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับควรจะหาท่อหรืออะไรที่ เป็นวงกลมๆให้เขาได้ เข้าออกเป็นการลดความเครียดแล้วก็เป็นการที่หลบซ่อนเพราะนิสัยปลาหมอจะ ชอบการหลบซ่อนนะครับแล้วก็ กระดุกกระดิกตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เลี้ยงสองเดือนกว่าๆก็เป็นปลาหมอไบโพลเหมือนกันนะครับ มีหลายสายพันธุ์นะครับที่ตอนนี้ที่เขากำลังทำหรือยังเลี้ยงกันอยู่ถ้าเป็นปลาหมอที่เขาทำ เอฟ ทำอะไรได้แล้วก็ลักษณะตัวจะเหมือนกัน แทบจะแยกไม่ออกเหมือนเป็นแฝดเลยนะครับคือต้องเอามาลูบท้องรีดรีดน้ำเชื้อดูว่าตัวผู้ตัวเมียแล้วก็ดูจากการที่เขาไข่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนการเลี้ยงของผมก็กะว่าจะลองเลี้ยงดูสักประมาณว่า สี่ถึงห้า เดือนว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่สำหรับการเลี้ยงวงท่อเพราะบ่อที่ผมแบ่งปลามาจากบ้านเพื่อนก็ เขาเลี้ยงทั้งมีคนที่เลี้ยงทั้งในกระชังแล้วก็เลี้ยงทั้งในบ่อดินก็ลองมาเปรียบเทียบกันดูว่าอันไหนโตกว่ากันน่าเลี้ยงกว่ากัน ส่วนที่เราถ่ายน้ำไปได้นะครับก็เราสามารถใช้เกลือแกงนะครับมาโรย สำหรับบ่อนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสักสองช้อนนะครับสองช้อนโต๊ะ วัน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 เป็นการปรับสภาพน้ำ แล้วก็เพิ่มแร่ให้กับปลานะครับทำให้เขามีความสดชื่นมากขึ้นในการถ่ายน้ำนะครับ สำหรับการให้อาหารนะครับ ให้อาหารก็อยู่ที่ประมาณ ผมจะให้อยู่ประมาณวันหนึ่งประมาณสองครั้งนะครับ แต่ว่าอยู่ประมาณครั้งหนึ่งประมาณสักครึ่งขีดนะครับ ก็ถ้วยนี้ก็จะอยู่ประมาณที่หนึ่งขีด ก็ผมก็จะแบ่งตอนเช้าให้โปรตีน แล้วก็ตอนเย็นก็ให้เป็นอาหารปลา กินพืชสมทบนะครับ ช่วยในเรื่องของเกล็ดปลาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าให้เฉพาะโปรตีนอย่างเดียวบางทีก็ ทำให้ปลามีความ คาวสูงอยู่เหมือนกันนะครับ จึงปรับเปลี่ยนและสลับส่วนท่านใดที่มีแหนแดงนะครับ สำหรับปลาหมอนะครับ กินแหนแดง สามารถเอาให้กินสมทบนะครับ ในการให้เขามี ผักมีอะไรเข้ามาสมทบตัวเขาได้นะครับ เป็นตัวให้กินเสริม แต่ถ้าจะให้กินนะครับ ควรให้กินก่อนอาหารเม็ดนะครับ ให้กินตอนเช้าเลย สำหรับผมไหว LAB 13 นะครับ ขอลาการแชร์คลิปให้กับเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ